สวัสดีค่ะทุกคน พบกับเบียร์อีกแล้วนะคะ จากร้าน Outdoor Rangsit ค่ะ วันนี้นะคะเบียร์ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปช้อปปิ้งง่ายๆนะคะ ผ่านช่องทาง Marketplace Lazada ค่ะ ซึ่งเขานะคะช่องทางนี้เนี่ยเขามีวิธีการชำระเงินแบบหลากหลายมากๆเลยค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตนะคะ หรือว่าจะเป็นการชำระเงินแบบเก็บปลายทางนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเบียร์นะคะจะพาทุกคนไปดูค่ะ ว่าวิธีการเลือกชำระเงินแบบผ่อนชำระ แล้วก็การเลือกชำระเงินแบบเก็บปลายทางเนี่ยมีขั้นตอนและวิธีการทำยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่แอป Lazada นะคะ แล้วก็ค้นหาคำว่า Outdoor Rangsit Shop ค่ะ นั่นก็คือร้านของเรานั่นเอง กดเข้าไปที่คำว่าร้านค้านะคะ นี่พอเราเข้ามาถึงด้านหน้าของร้านค้าแล้วเนี่ย เราสามารถเลือกซื้อสินค้าได้เลยนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าสินค้าที่เราต้องการจะเลือกผ่อนชำระเนี่ย ทาง Lazada เขามีข้อกำหนดไว้ว่าให้มีสินค้าราคา 3,000 บาทขึ้นไปนะคะ ถึงจะทำการผ่อนชำระผ่าน Lazada ได้ พอเราเลือกสินค้าแล้วเนี่ย เราก็กดเข้าไปที่สินค้าเลย เราได้สินค้าที่เราต้องการจะใช้แล้วนะคะ เลื่อนลงไปด้านล่างค่ะทุกคนทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างเขาจะมีคำว่าซื้อเลยค่ะ เรากดเข้าไปที่คำว่าซื้อเลยนะคะ พอเราเลื่อนลงมาเนี่ยก็จะมีตัวเลือกการชำระเงินต่างๆนะคะ หากลูกค้าต้องการเลือกชำระเงินเก็บปลายทางนะคะ เขาก็จะมีคำว่าชำระเงินปลายทาง ลูกค้าสามารถเลือกชำระเงินปลายทาง และกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ แค่นี้ก็จะมีพัสดุมาส่งถึงหน้าบ้าน แล้วก็ชำระเงินปลายทางได้แล้วค่ะ ต่อไปนะคะ หากลูกค้าต้องการที่จะเลือกผ่อนชำระนะคะ เราก็กดเลือกวิธีการผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตได้เลยค่ะ ด้านล่างสุดนะคะ เขาจะมีคำว่าการผ่อนชำระค่ะ แล้วก็จะมีธนาคารต่างๆนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือก แล้วเราก็กดเข้าไปที่การผ่อนชำระได้เลย ขั้นตอนนี้นะคะ เขาจะมีให้เราเลือกธนาคาร แล้วก็กรอกข้อมูลหมายเลขบัตรนะคะ ชื่อผู้ถือบัตร แล้วก็เดือนวันที่นะคะ ส่วน CVV เนี่ยจะเป็นเลขท้าย 3 ตัวที่อยู่หลังบัตรนะคะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเรากรอกข้อมูลไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเลือกธนาคารของบัตรที่เรากรอกข้อมูลไปนะคะ ซึ่งของเบียร์เลือกเนี่ยเป็นธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะ แล้วเขาก็จะมีให้เลือก1 เทนเนอร์นะคะ1 เทนเนอร์ก็คือเป็นการเลือกผ่อนชำระนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ 3 เดือน 6 เดือนนะคะ สูงสุดอยู่ที่ 10 เดือน 0% เลยค่ะลูกค้า เดี๋ยวนี้นะคะ เบียร์จะเลือกเป็น 6 เดือนแล้วกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็กดยืนยันการเลือกได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เขาก็จะมียอดผ่อนชำระต่อเดือนแจ้งเรามาเลยนะคะ ว่าแต่ละเดือนเนี่ยเราจะต้องผ่อนชำระเท่าไหร่นะคะ ยังไม่พอมีคูปองเงินคืน สามารถนำไปซื้อแล้วก็ช้อปปิ้งสินค้าอื่นๆได้อีกค่ะ เรากดชำระเงินกันเลยนะคะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะลูกค้า อันนี้นะคะก็จะเป็นขั้นตอนวิธีการที่เขาตัดผ่านบัตรเครดิตเราเป็นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะมีให้เราเลือกส่ง SMS นะคะ ผ่านช่องทางด้านล่างลูกค้าก็สามารถเลือกได้เลย เพียงเท่านี้นะคะ คุณลูกค้านะคะก็จะได้ของแล้วก็ได้การผ่อนชำระง่ายๆ พร้อมรับสินค้าหน้าบ้านได้เลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคน วิธีการเลือกผ่อนชำระ แล้วก็วิธีการเลือกเก็บชำระเงินแบบปลายทางเนี่ยง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ เบียร์คงต้องขอตัวลาไปช้อปปิ้งต่อก่อนแล้วล่ะค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ